วันนี้เราจะมาสืบกันว่า ในบรรดานักเรียนนี้ใครคือฆาตกรตัวจริง
นักเรียนโรคจิต ในทุกๆคืน นักเรียนโรคจิตมีหน้าที่กำจัดเด็กนักเรียนคนอื่นได้หนึ่งคน นักกีฬาโรงเรียนมีความสามารถคือ นักเรียนโรคจิตกำจัดนักกีฬาโรงเรียนไม่ตายในคืนแรก เพราะนักกีฬามีความแข็งแกร่งและกำยำ สิ่งที่ทำให้นักกีฬาโรงเรียนถูกกำจัดคือ การโหวตดาวโรงเรียนมีความสามารถพิเศษคือ จะไม่โดนกำจัดเมื่อถูกสงสัยหรือถูกให้โหวตออก สิ่งที่ทำให้ดาวโรงเรียนออกจากเกมก็คือการถูกนักเรียนโรคจิตกำจัดเท่านั้น สารวัตรนักเรียน เมื่อมีนักเรียนถูกกำจัดสารวัตรนักเรียนจะต้องตามล่าจับนักเรียนโรคจิตให้ได้ แต่ในขณะที่กำลังจับกุมหากจับผิดคน สารวัตรนักเรียนจะหมดหน้าที่และออกจากเกมทันที รองสารวัตรนักเรียน รองสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่เหมือนสารวัตรนักเรียน แต่ใช้ความสามารถได้ก็ต่อเมื่อสารวัตรนักเรียนคนแรกถูกกำจัดออกจากเกมไปแล้วเท่านั้น ชมรมนักข่าวจริง ในช่วงการประชุมชมรมนักข่าวสามารถใช้ความสามารถขอดูการ์ดของนักเรียนคนอื่นได้หนึ่งคน เพียงหนึ่งครั้ง หากบังเอิญขอดูการ์ดเจอนักเรียนโรคจิต ชมรมนักข่าวจริงต้องใส่ความให้ทุกคนโหวตนักข่าวออกจากเกมให้ได้ ชมรมนักข่าวปลอม เช่นเดียวกันในช่วงการประชุม ชมรมนักข่าวสามารถใช้ความสามารถขอดูการ์ดของนักเรียนคนอื่นได้หนึ่งคนเพียงหนึ่งครั้ง โดยห้ามซ้ำกัน หากบังเอิญขอดูการ์ดเจอนักเรียนโรคจิต ชมรมนักข่าวจะต้องบ่ายเบี่ยงไม่ให้นักเรียนโรคจิตโดนกำจัด เพราะชมรมนักข่าวปลอมอยู่ฝั่งนักเรียนโรคจิต นักเรียนโรคจิตสามารถเลือกอุปกรณ์เหล่านี้ในการฆ่านักเรียนให้ออกจากเกม ถ้าเราพร้อมแล้วก็มาเริ่มเกมกันเลย นักเรียนแต่ละคนจะได้รับบทบาทและห้ามเปิดเผยให้คนอื่นรู้ว่าเราคือใคร นักเรียนทุกคนหลับตา นักเรียนโรคจิตลืมตา จะมีเวลากำจัดนักเรียนหนึ่งคนออกจากเกม 15 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หมดเวลา ทุกคนลืมตา
ไม่มีคนตายเหรอ
คนที่ถูกกำจัดเขาอาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้เพราะร่างกายเขาแข็งแรงเขาเลยรอดมาได้คืนจากร่องรอยเมื่อคืนที่นักกีฬาโดนลอบสังหารแต่ไม่สำเร็จ มันเป็นร่องรอยตุ๊กแกรู้ได้ไงหรอ นี่ ตุ๊กแก ซึ่งคนที่จะจับตุ๊กแกได้นะ มีอยู่ไม่กี่คนไม่ใช่ฉันละหนึ่งฉันไม่ได้จับมีอยู่ไม่กี่คนไตตันเพราะว่าไตตันชอบแกล้ง ใยไหม หรือไม่ก็แพรไอพีชหนึ่งในสามคนนี้เป็นนักเรียนโรคจิต
ถึงตาที่ฉันพูดแล้ว นี่ขอใช้บทบาทชมรมนักข่าวฉันจะไปดูการ์ดของคนที่น่าสงสัยนั่นก็คือไททัน
ฮะฉันเหรอ
ใช่โดนจับแน่
โห
ไปเอามาดู
น่าดูแบบอารมณ์จองขนาดนี้เป็นแน่นอน
หนูคิดว่าพี่ไททันเพราะว่าเห็นพี่ออสการ์ทำก็เลยน่าสงสัยมาก
ไม่มีเบาะแสค่ะ ลมมันผ่านไปผ่านมาน่าจะอยู่ทางนี้แหละ
จริง
ฆาตกร
มันวิววิวมาก
ไม่มีเบาะแส
ฉัน ขอใช้ ความสามารถ
เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยนักข่าวนักข่าว
นะครับ
เฮ้ยก็ว่าทำไมมันหัวเราะ
เปิด
พีพีเซ็ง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  พีไม่ใช่ งั้นได้เวลาโหวตแล้วใครจะโหวตออสการ์ยกมือขึ้น ใครจะโหวตใยไหมยกมือขึ้น งั้นใยไหมได้เวลาเปิดเผยตัวตนแล้ว
ฉันคือสารวัตรนักเรียน
เฮ้ย
นักเรียนทุกคนหลับตา นักเรียนโรคจิตลืมตา จะมีเวลากำจัดนักเรียนหนึ่งคนออกจากเกม 15 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หมดเวลา ทุกคนลืมตา
เฮ้ยโห
ตัวตนที่แท้จริงของคนที่ถูกกำจัด งั้นได้เวลาสอบสวนละ
ฉันคิดว่าพีท
ฉัน คิดว่าแพรอะเพราะว่าเสียงชัดมาก เสียงแบบ ไม่ได้ยินละเสียงมันเกี่ยวอะไรกับการฆ่าโดย
เกี่ยว เกี่ยวนะคือเสียงที่ได้ยินอ่ะมันมาจากฝั่งนี้เลย
ก็ใช่ถึงคนจะอยู่ฝั่งไหนก็ต้องฆ่าฝั่งนี้ไม่ก็ฝั่งนี้อ่ะ
ใช่ถ้าคุณคนมาจากฝั่งนี้อ่ะก็ต้องเสียงเข้าจากฝั่งนี้แต่ถ้าคุณเข้าจากฝั่งนี้มันก็ต้องมาจากฝั่งนี้ซึ่งเขาก็มีคนเดียวใช่มีคนเดียว
ได้เลยแหละ
ฉันก็สงสัยแพ้
สงสัยพีทอ่ะ
ฉันอะสงสัยแพ้เพราะเสียงปืนดังมากข้างหูฉัน
ก็ได้เวลาโหวตแล้วล่ะใครโหวตออสการ์ยกมือขึ้น โหวตพีทยกมือขึ้น งั้นรอบนี้พีทได้เวลาเปิดเผยตัวตนของเธอแล้วแหละ
โทษทีอะไม่ตายเนาะ ในเมื่อฉันเป็นดาวโรงเรียนทุกคนก็ไม่สามารถโหวตฉันออกได้ เพราะฉะนั้นฉันมีสิทธิ์อยู่ต่อ
นักเรียนทุกคนหลับตา นักเรียนโรคจิตลืมตา จะมีเวลากำจัดนักเรียนหนึ่งคนออกจากเกม15 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หมดเวลา ทุกคนลืมตา
ก็
ฉันเป็นนักข่าว ฉันเป็นนักข่าว
ฉันเริ่มสงสัยแพร
ฉันก็ว่าแพ้
ฉันก็แพ้
ก็แล้วแต่ก็โหวตไปเลยไหมล่ะถ้าคิดว่าฉันเป็นอะแน่จริงก็โหวตเลยดิ
ใครโหวตแพ้ยกมือขึ้น คุณโหวตแพ้ งั้นแพ้ก็ได้เวลาเปิดเผยตัวตนละ สุดท้ายเราก็สามารถหาตัวนักเรียนโรคจิตได้ แต่เราต้องวิ่งหนีแล้วนะ